โอ้โหปีดูสิที่เนี่ยลิงเยอะจริงๆด้วย
โอ้ยเยอะมากว่าไม่เอาละกลัวลิงเข้าถ้ำดีกว่า
ปะกลัวมันกัดนะ
ไป ลิงตัวน้อยไป